ข่าวด่วนแบบทุกคนแบบด่วนมากพอดีว่าเรายังไม่นอนใช่ป่ะแล้วเราก็เลื่อนฟีด Facebook อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไปเจอข่าวพี่แตงโมนะคะซึ่งเป็นดาราช่องเจ็ดเนี่ยได้พลัดตกน้ำนะคะตกเรือจากเอ่อสปีดโบ๊ทนะคะจาก สะพานพระรามเจ็ดเนาะซึ่งเป็นอะไรที่แบบโหแบบคือโคตรช็อกคือ ตกใจมากอะเคยติดตามผลงานของพี่เขามาสักระยะหนึ่งแบบหลายเรื่องเคยดูละครพี่เขาหลายเรื่องมากแล้วก็เคยแบบรู้ข่าวว่าเออพี่เขาชอบเหมือนมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเยอะมากอะไรเงี้ยก็ไม่คิดอีกว่าจะจะมาเจอการตกน้ำแบบเนี้ยแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคือฝ้ายอะเพิ่งเห็นข่าวเนี้ยตอนประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองแล้วเขาบอกว่าพี่แตงโมอะคือตกน้ำตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วนะตอนนั้นคือแบบยังหาไม่เจอเลยซึ่งแบบฝ้ายก็ขอ ภาวนาแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่แตงโมนะคะขอให้แบบพี่ปลอดภัยเพราะว่าแบบ พี่ก็เป็นพี่แตงโมเก้าชีวิตมาแบบหลายต่อหลายครั้งขอให้ครั้งนี้พี่ปลอดภัยจริงๆนะคะแบบ ตกใจมากๆทุกคน